Home Solution Center ศูนย์บริการเรื่องบ้านครบวงจรจาก SCG กระเบื้องหลังคาตราช้าง CPAC โมเนียสีสวยทนนาน แบรนด์ของเราสร้างสรรค์เพื่อวันของเราดื่มแบรนด์ทุกวันนะครับ
กลับมาสนุกสนานกันต่อกับเกมเนรมิตครับ
มิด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 
โอ้โห มีแอคโคโว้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 ด้วย
<laughs> ครับโอ้พอกันแล้ว
และ โอ้
ก็เห็นไปแล้วนะในช่วงที่แล้วนะครับพี่เอกกี้แล้วก็น้องนิกกี้จะไปเนรมิตที่ด่านกักกันสัตว์จังหวัดนครพนม
ครับ
มาถึงครั้งนี้ครับในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าทีมต่อไปก็คือทีมของพี่ภูมิและพี่เพชรจ้า
ครับ
จะไปเนรมิตที่ไหน ผมรู้สึกเป็นห่วงจังเลย เพราะว่าด้วย ลุคของเขาสองคนแล้วด้วยความซ่าความเท่แบบนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง และนี่แหละคือความน่าสนใจไปชมกันเลยครับ
ด้วยต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ทีมคุณภูมิและคุณเพชรจ้า ก็เลือกมาเนรมิตที่ด่านกักกันสัตว์จังหวัดนครพนม แม้จะเลือกสถานที่เดียวกัน แต่ก็แตกต่างกันในเรื่องของแนวความคิด และประโยชน์ใช้สอยนั่นเองล่ะครับ
เป็นไงแก แหมถ้าทำสปาหมาไงไดขน
ไปไม่ถูกเลย จิตตกเลย มันทำให้เราเริ่มรู้สึกแล้วล่ะว่า นี่คือรายการเรียลิตี้จริงๆไงไม่ได้แบบ ออกรายการทีวีขำๆตลกๆแต่อย่างน้อยมาวันนี้เนี่ยก็ได้ inspiration ละ เท่าที่ดูมาเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วล่ะว่าจะไปในทิศทางไหน
คือต้องไม่ให้มันตายเพิ่มอ่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือห้องปฐมพยาบาล มารับการผ่าตัดเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว ทำห้องผ่าตัดไปเนี่ยคงจะช่วยเหลือได้น้อยแต่ที่ป่วยไม่สบายเจ็บเป็นไข้เนี่ยมันมหาศาลเลยแล้วตอนนี้มันรองรับไม่พอ ผมว่า งบประมาณที่เรามีเนี่ยอาจจะทำใหญ่ๆไม่ได้ก็คงต้องทำเป็นยูนิตเล็กๆแล้วก็ช่วยเหลือตัวที่จำเป็นจริงๆก่อน ก็ทำเท่าที่ทำได้
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับ ผู้ที่มีจิตใจงามซึ่งขัดกับหน้าตามากนะครับ ถาม
ตอนแรกที่พี่ภูมิเข้าไปเห็นทำไมถึงบอกว่าจิตตกเลยฮะ
คือเราเป็นคนที่เลี้ยงสัตว์ไงครับ
เลี้ยงหมา
ไม่เหมือนกับสองคนนั่นน่ะเขาไม่เข้าใจสุนัขหรอก
พี่เลี้ยงหมามาตลอดชีวิต
พี่ไม่ใช่จิตรกรมาสร้างภาพอะไร คือเราเป็นคนใหม่ในพื้นที่ถูกไหมครับไปถึงปุ๊บอย่างแรกเลย
ฮะ
ต้องไปพูดคุยกับคนที่เขาอยู่ที่นู่นก่อน
เออ
ก็ไปพูดคุยกับคุณหมอนางพยาบาล
เขาว่าไงบ้างครับ
ถามว่าต้องการอะไรที่นี่
ใช่
อย่างแรกที่เขาบอกเลยว่าไม่ต้องการเนี่ย สิ้นเปลืองงบประมาณก็คือ
คืออะไรครับ
ห้องปลอดเชื้อกับห้องผ่าตัด เอามาทำไมหมามันไม่ได้
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราสรุปกันนิดนึงคือว่ามี
พิการมันไม่ได้เจ็บ
ครับ
เซอร์ไพรส์สำหรับการเนรมิตของคู่แข่งขันคู่นี้
ครับ
คือบังเอิญเลือกสถานที่เดียวกันคือด่านกักกันสัตว์ด่านนครพนม
ครับ อืม
เนื่องจากว่าผมเชื่อว่า แต่ละทีมเนี่ยคือ ได้รับข่าวและคิดว่าน้องหมาน่าจะช่วยเหลือมากที่สุด
เออ
ยก
โอเค
ครับ
ครับ
อ่ะคุยกันไปคุยกันไป
ไม่แต่จริงๆแล้ว ต่อพี่
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยเลือกที่เดียวกันที่นครพนม
ฉันคิดว่า สองคนนี้น่าช่วยเหลือมากที่สุดตอนนี้นะ
คือว่าทีมของพี่เอกกี้น้องนิกกี้ทราบข่าวมาจากช่างทำผม
ใช่
แล้วทีมพี่ล่ะครับ
คือของพวกเราเนี่ยเป็นดีเจใช่ไหมครับทำรายการทั้งทีวีโทรทัศน์เนี่ยมันก็ต้องอ่านหนังสือพิมพ์
อืม
ฟังวิทยุนะครับแล้วก็รู้ว่าตอนนี้เนี่ยมีจ้างคนมาจับหมาจากเมืองไทยเพื่อจะเอาไปกินจริงๆต้องบอกว่าวันแรกที่เราไปเห็นป๊าบเนี่ยนะครับเราก็เห็นหมาตัวนึงสภาพแย่แล้ว
ครับครับ ครับ
ครับ
นะครับเราก็ถามคุณหมอว่าตัวนี้มันเป็นไรเนี่ยมันหลับมันไม่สบายจะตายหรือยังเลยคุณหมออ๋อยังตัวนี้ยังพอหันมาอีกทีน่ะ ตายแล้วลิ้นห้อย
ตัวเดิมนั่นเลยฮะ
ตัวเดิมนั่นแหละครับเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วมันมีหมาที่กำลังจะตายอย่างเงี้ยเยอะมาก
คุณผู้ชมครับเราย้ำกันอีกครั้งทีมนู้นทีมที่หนึ่งคุณเอกกี้กับน้องนิกกี้
ครับ
เลือกที่จะเนรมิตอะไรครับ
ห้องปลอดเชื้อห้องผ่าตัดน้องหมาคร
ครับปลอดัเชื้อผ่าตัด
บ
คุณหมอบอกว่ามันไม่จำเป็นพี่เสียเวลาเปลืองงบประมาณทำไม
คุณหมอบอกจำเป็นคุณหมอต้องการคุณหมอบอกเลย บอกว่างบตรงนี้ต้องทำก่อนเลย
สาระไร้สาระ
คุณหมอบอกห้องพักอ่ะหมานอนได้ทุกที่
พวกเธอห้ามเข้าไปห้องนี้เด็ดขาด
ทำไมครับ
ไม่งั้นห้องจะมีเชื้อเต็มไปหมด
เชื้อโรคเยอะไงเชื้อโรคเยอะไง
เอาคุณว่ายังไงครับคุณว่ายังไงคุณทำที่ไหนครับทำอะไร
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้เนรมิตอะไรครับทางนี้
ของเราเป็นห้องปฐมพยาบาลน้องหมาครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่าพันตัวอยู่ที่นั่นเนี่ยเขาบอกว่า 99% เนี่ยไม่ต้องการการผ่าตัด
ใช่
เป็นพวกท้องเสียติดเชื้อโรครักษาพยาบาลพื้นต้นก็พอแล้ว
ทำไมเราไม่สร้างห้องปลอดเชื้อแบบทีมนู้นเนรมิตออกมา
ทำไมนะครับ
คุณ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ได้สอบถามคุณหมออย่างชัดเจนครับเราไปถึงปุ๊บเราถามก่อนเลย
ครับ เอางี้ดีกว่า
คนในพื้นที่เราถามเขาก่อนก็บอกว่าห้องอย่างนั้นน่ะมันไม่จำเป็น
ฮะ
และทำไมทีมนู้นไม่สร้างห้องพยาบาล
ใช่
เราไม่ต้องถามคุณหมอเลย
สุนัข
คุณหมอเดินมาบอกว่าต้องสร้างห้องผ่าตัดห้องปลอดเชื้อ
พี่นี่ก็สำคัญนะ
คุณผู้ชมครับสถานการณ์ตอนนี้ในการเกมเนรมิตนะครับเรียกได้ว่าเป็นการจัดการของคนที่จะไปเนรมิตให้กับสุนัขนะครับ ช่วงนี้เฉพาะแค่ตัดสินว่าจะเนรมิตอะไรยังทะเลาะกันขนาดนี้นะครับช่วงหน้าคุยกับสถาปนิกรับรองว่าวุ่นวายมากกว่านี้ดูซิว่าอะไรจะเกิดขึ้นเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวกับรายการเกมเนรมิตครับ
โอ้ใจเย็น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  ครับ
แฟนคลับรายการเกมเนรมิตห้ามพลาด เพียงแสดงความคิดเห็นผ่านทาง Facebook ของรายการ เพื่อเชียร์ทีมคุณเอกกี้กับน้องนิกกี้ หรือทีมคุณภูมิกับคุณเพชรจ้า ข้อความที่ถูกใจของทั้งสองทีม จะได้รับของที่ระลึกจากทีมที่คุณชื่นชอบ